สบายดีพี่น้อง ลาบเทากันเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือครึ่งหม้อค่อนหม้อผู้ได้ตักไปแล้วกัน กินข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีเวียกไปเพราะว่านัดพ่อมินี่ไปฉีดยาเข็มที่สอง
ยังน้อยๆจ้ะ
บัก1,800นั่นแหละ ฉีดยาเข็มที่สองพี่น้องเอ้ย
บัก1,800จักว่าอะไรจ้ะ
บัก 1,800
บ่เห็นบัก1,800จ้ะ
1,800เฮ็ดเขามื้อนะ <laughs> พ่อมินี่ มาพี่น้องมา
เท่านี้ที่ได้ดีดหัวมันอยากถั่วปลาว่าแล้วเห็นลองเบิ่ง
มันบ่ฮู้จักว่าเจ้าของเด้ สบายดีพี่น้องคือเฮาเว้ยมันสิเฮ็ดอีหยัง
นั่นเห็ดคือจากตัวหัวมันอยากถั่วเมื่อมันอยากยอกแล้วว่ะมันอยากหยอกแล้วว่ะ มานิดหน่อยคือหยอก
มาพี่น้องมา
ไป
ฉันไม่เข้มลูก
กินเค็มเนาะ
ไปส่องเบิ่งอันปูแล้วมานะ
กิน บัวบักในช่วงเลย บ่เห็นบ่
ยังทันมาถ้าพอกับยัง เราไปเห็นหางตอดเรา
กินเขาไปขึ้นไปกินได้ฮะ
แล้วไปเห็นยังก่อนนะ
เห็ดทางต้อนอยู่พุ่น อันทั้งมองหน้าของปักทางเขาอีดีทันเด้ น้ำหมกก็ไผ่นะเป็นห้องหอมอยู่ท่าน่ะ
ก็สิใส่สอนหรือสิใส่แหย่
เอาเสียแยงเอาแล้วใส่ เอาจับนะแม่ จับขาด้วยป่วยนะแม่ ป่วยห้าคนแล้วแม่สีหาย
สิไปจอบเบิ่งน้องเนยน้ำแล้วก็สิไปอั่น
อะ
พาผมไปนี่ไปหาไปฉีดยาฉีดวัคซีน
ป้อนเด้อมันยังกินอยู่
แล้วก็เอาเท่าไว้ผ่าวันลังเที่ยวน้ำไปหน่อย
ได้เข้าอีกแล้วที
ก็บอกมามา จุ๊บไหนคะพี่นัท นะครับจุ๊บไหนคะ
เอามา
ปวดเบิดอีเลย
เอามา
หิวแห้ง ไปดีพี่น้อง นั่นแอะนะ
เด็กๆก็ไปโรงเรียนแหละพี่น้อง
พี่จะได้เข่าอยู่เนาะ
เอามาอีกก็ได้
เออเขาคือสมิง
เอามา มาเด้อพี่น้องเด้อแฉบน้องกันหลับเรา
โย
ลูกพี่ เอาไปนมเลยบ่อยากบอก
ว่าแล้วใส่ลูกโดดอยู่
อืม
ขาที่แก้มที่หนาเลย
จักแล้วยังหาเล่นเนาะ
มึงเนี่ยมันจอกเด้
จอกจอกจอกเนาะอันนี้มากระลอกกระลอก จอกว่าแพงชื่อหายได้นี่
อันนี้ว่าวิวไปใส่ปากคือตัวใจเหมือน ทางชั่วโมงแดง
เป็นนี่แหละ น่ะ โย่ อ่ะ
มันจะสิบมันเก็บให้
กำลังปัดกำลังดื้อ
มาถือหัวคน
สบายดีพี่น้อง เขาได้พี่น้องลาบเทาลาบเทาแซ่บๆกัน
เด็กน้อยก็ปวดแห้งกับโรงเรียนเขาก็ได้ ม่วน อยากไป
แซ่บเด้อพี่น้องกันมื้อนี้
เข้าไปทำงานบ่
เลือกกระดองงามนะ
โอ้ผู้บ่ได้กินก็บ่ได้กินได้เท่าบ่มี
เย็นก็เลยสั่งอยู่พี่น้องยัง
โอ้ย
น้องก็อยากเห็นเลย
นี่คนเห็น
นั่นไงหมอเคยหายครับ
มันบ่ได้อย่างนั้นมันปัดถึงลูกมันให้เก็บมาใหม่
หมออยากเล่นอันใหม่ไปเรื่อยๆเลย มันไม่ได้อยากเล่นอันเก่า
มันเบื่ออันเก่า
บ่ห้อยคือบ่หา บ่ห้อยบริษัทที่นี่
ใช่ครับ
ใช่บ่ บ่หลายบ่
เอาเดียว
กะบางๆหน่อยเนาะ
บริหารบ่เด้
ลูกโดดขาดชุด
เพชรเป็นเพชรเลย
หอนทุกบุดบูโดดลูกโดด
เธอเขาตกอะไร จะเห็นไหมในปากฮะเบื่อ เห็นหาย เบิดในปากเลย อยากกินอยากนอนน้ำพอดนะฮะ หาวเหรอ
บึ้นๆมาเลยเหรอ ปูปูมาเลยปูปูมาแล้ว ปูปู ปูไปเฮ็ดตอน เฮ็ดตอนเฮ็ดลี ยังถือลูกโดดอยู่พี่น้องแล้วเขาจะว่างอาวุธไว้ไร
เอาไว้แล้วขิกดิบ
อืม
พอดแล้วค่ะ เจ้าไว้ๆมือคือ มันใส่บ่ทันนะหายบ่ เปิดเลยฮะเปิดเลยฮะ น้ำ
น้ำกับยาก ปลามันกินด้วย
กินไปได้จุดหนึ่งน้ำ ก่อนช้องคำหนึ่งคือน้ำ ก่อน
ไปเรื่อยนะไปโรงเรียน ไปเรื่อยไปเรียน เรื่อยไปเรียน มากับตั้งใจเรียน
ถามเบิ่งคุณครูก่อนเปิดเทอมเสียเท่าไหร่
เขาบ่จักหน่อยนะ
โอ๊ยกัดมือแม่เลยกุ๊ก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 ไก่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 อะไก่ขึ้นมาเลย
ว่าเสียขึ้นอีกเลย ปีใหม่
ไก่ขึ้นมา กุ๊ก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 กับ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 
พ่อแม่เขาบ่เสียให้แต่ว่าก็มีเงิน เอื้อยเพิ่นฝากมาให้อยู่เสียค่าให้มันเด็กๆไปโรงเรียน
ไปนักษานะ
ช่องเช้า
ท้องเช้าเหมือน คนละ200
อืม
แต่ว่าบ่ทันให้เพิ่นเพราะว่าให้แล้วก็ซื้อกันเบิดบ่เหลืออีสัง
บ่ได้ยัง
บ่มีแม้แต่
คือจุ่มบ่ยังจักที
เราว่าใช้มือละ10,000
ไว้ชื่อที่เก่ง
ไปโรงเรียนมือได้บ่ได้เงินจังหาย
หายเบิดแม่นเบิดโลด เช้าค่ะ
มือได้บ่มีเงินไปโรงเรียนจังสิหาย
อยากเขาบ่ได้กินเหรอ
บริหารบ่ได้
หายเบิดแล้ว
ทุกคนบริหารเงินเก่งโพด
เดี๋ยวนี้แหละ
ซื้อเบิด
คือผมซื้อกางเกงเนาะว่า
คันบ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วเฮาเอาให้อยากซื้อก็ซื้อโลด แต่ว่าพอเข้าโรงเรียนแล้วต้องประหยัดแล้ว
ยังมากิน มันก็ซื้อกินเบิดเนาะ ไปดิพี่น้อง
พอมันใส่มาบ่ ยัง มาสิฮอด10โมงแล้ว
พอแล้ว
อืมเบิดในปากเลยใส่งอเลย
พอเลยยัง
ตัวอย่าง
โหลอยู่ไสนี่ เออขึ้นมาเดี๋ยวถ่ายอยู่ร้านสีเขียวเด้อ เออสิไปแล้วอีกประมาณ10 นาทีเนี่ย เออ กินนี่ก่อนครับ
กินได้ไหม อ้าวสิเผาเลย
โทรบอกพอมนี่พี่น้องเอ้ยก็
ขนาดกัน
ให้เพิ่นไปถ่ายอยู่ร้านสีเขียว เพราะว่าจบอยู่3เข็ม
อีกช่วงมือนี่
2เข็มมื้อนี้แหละ3เข็มก็สิเป็น มื้อใดวันศุกร์ผมจักแหละ
อ่ะกินที่ดอกของนะบน
อืมกินพริกให้ได้ไหม มันเป็นไก่เขาไข่ไว้แต่ขอเครื่อง
หืม
ไข่แท้สวนนี่ก็ต่างกับมือเน่าบ่เลยล่ะ
ว้าตัว
หาสองหาจะไข่ได้ฮะ
ยังอยากอยู่จ้ะเนาะ โอ้ยอยากนอนบ่มาบ่
อยากนอนก็บ่อยากนอน เงาอุ้งมาให้เพิ่นว่า
อยากนอน
ที่ข้าวก็อยากนอนก็อยากนอนวันนี้ น่า
เอา นอนบ่ ป้อนมันอิ่ม
เงินไปฉีดยาได้มื้ออื่น อ้าวฮือว่าซั่น มันยื้อได้ได้ฮอดกำหนดฉีดยาเลย
อาบื้นนะพาไปอาบื้นนะ ไปบื้นบื้น
บื้นบื้นปะ บื้นบื้นปะมามาบื้นบื้นปะ มามา มันกินทั้งอาบเลย
บื้นบื้นมามา บื้นบื้น ไปบื้นบื้นได้เหมือน อื่นไปบื้นเนาะ มันพังแล้ว บื้นบื้นนะหูจักได้ คน
บื้นบื้นแต่ไปลำได้ คันบ่บื้นบื้นแล้วบ่ไป
กลับกลับไป
บื้นบื้นปะ บื้นบื้นปะไอ้บ่ บื้นบื้นบื้นไอ้บ่
มาขี่รถนะขอพาขี่รถมือเขา
หึ ไอ้บ่ บื้นบื้นบ่ เอ๊ะ พบกันใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดี
ไปวุ่นๆสิ
มาอยากไปบื้นบื้นบ่ลูก ไปบื้นบื้นนะ ไปบื้นบื้นไปบ่โรงเรียน
ไปบ่บื้นบื้นน่ะ
ไปเบิ่งโรงเรียนไหนเนยบ่
อายุ อายุ บื้นบื้นบ่ เฮ้
อยากไปเลย
เออกินข้าวก่อน
น้ำมันก่อน
มามัมก่อนวะ
อืมอืมอยู่
ฮะ
อุ้มไหม
อุ้มแม่
อุ้ม
ยังว่าถ้าได้อุ้มเลย จักน้อย
อุ้มแม่เหรอ
อุ้มแม่เอาซั่น
เตรียม
อุ้มบ่
อุ้มแน่